สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเยี่ยมชมสวนของผีสายชนตำบล ทับลิกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เอ่อ นี่คือเจ้าของสวนผีชน เอ่อตามฟาร์มดังเอ่อเมื่อก่อน ไม่จ่ายปุ๋ยโอทู ซึ่งก่อนนี้มาจ่ายปุ๋ยโอทูซ่องซ่องรอบเลยนะ
ส่งรบค่ะ
ซ่องรอบเลยหลังก่อนชายมันปื้อมั้งอะครับ
ก้อนชายนี่มันก็ไล่อันมันมันรู้สึกว่าลูกมันจะรีบๆอ่า
ครับ
มันก็มีน้ำหนักหน่อยนิดนึง แต่พอเขามาใช้ตัวนี้แล้วก็รู้สึกว่าไล่มันเย้ยมันมีน้ำหนักอ่าคนแบกก็บอกว่าเขายกไม่รอด
ครับ
<laughs> ซึ่งการน้ำหนักมันก็ดีขึ้น
ครับ
ตาเล่ตอน
ตอนแล้วความสมบูรณ์ของตอนของทาง
ตอนกล้องมัน ก็มันใบเกี้ยวจากแต่ว่ามันออกเรื่องเรื่องอะไรแบบเนี้ยมันก็เกี้ยวขึ้น
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต่างมันมันจะเป็นจุดเรื่องเรื่องนิดๆเมื่อกับคาดปุ๋ยซึ่ง
ครับ
อ๋อค่ะ
พอมาใช้เอเวอเรสต์ตัวนี้มันก็รู้สึกว่าใบมันเกี้ยวขึ้น แล้วก็ต้นมันก็สมบูรณ์
ครับ
อันนี้
เนี่ยเนี่ย
สี่สามตามมาเนาะ
งานเลยรอบที่สามตามมา
ครับ
โอเคค่ะ
มีปาล์มสามปีขึงครับ สามปีขึงของผีใต้จน
นี่นะคะ ใบเคี้ยวห้ามนัด
ซึ่งซึ่งส่วนตามนี้นี่กี่ปีอะพี่
อันนี้ยี่สิบประมาณประมาณยี่สิบสามปีปามใหญ่เนียน ก็นานแล้ว
นั่นเลยนะ
ค่ะ
นี่ครับตั้งตั้งเพลงนี้เลยใช่ไหมพี่
ค่ะมัน
ตั้งเพลงนี้เลยครับ
ค่ะ
ตั้งอันนี้แปลงเหล็ก แล้วก็โนแปลงใหญ่ค่ะ
เตือนนั่นปามเด็ก
ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่คนใต้ปุ๋ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวใต้ปุ๋ยโอทูออกมาเป็นเม็ด ครับ
ใต้ยศลงมั้งเอาตัวเลข
โอ้ค่ะ
นี่ใต้บุญยศ ต้น ทางเที่ยวใต้ไงสมบูรณ์
ห้ามทุกต้นเลยแต่ว่า
บน ความสวนกระสะอาด
<laughs> ส่วน
เปลี่ยนหมดเลย
เอา
ครับผม รอบสามนี้สร้างโตนะ
ช่างโต
ครับผม ข
<laughs>
อบคุณพี่จนมาก็วันนี้
ค่ะสวัสดี
ค่
ที่
ค่ะส
ะ
เรามารบกวน
วัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ